ไอดีควรเป็นไอดีใหม่อ่ะมัน มันจะบอก ตัวละครที่ยังไม่เคยเจอ
เอาเฮียเกมมาแล้วฮะ
ตอนหน้าโหลดอ่ะ ไม่ได้ด็อกเตอร์อะไรแบบนี้มันเนี่ย
โหมืดจัด
แมปแม่งแคบไอ้สัส
เจอเครื่องเจนละ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มาเจอมาเจอมาเจอ มาเจอกูมาเจอกู
ลิงเล่นตัวอะไรอ่ะ
ไปละ
เอาไม่ใช่ลิงเหรอตานี่หว่า <laughs> โทษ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 หมอต่อ
มันเห็นมึงไง
แมนแมนมามามา
อยู่นี่
เสาเดิมกูโดนเสาเดิม
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
เสาเดิมเลย
เสร็จละหนึ่งเครื่อง
กูปั่นอยู่ข้างล่าง ไอ้ทับรอบกันนะกูวิ่งขึ้นไป
เอาเฮียเอ้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เวรกรรมไม้ไม่มีเลย เอ้ย
แมนวิ่งไปไกลฉีกไปไกลฉีกไปไกล
กูไปช่วยกูไปช่วยกูไปช่วย
ไหนไหนเจอละก่อน
เฮ้ยน้องไล่สุดว่ะ ห้องไรคุณคุณวะ
เอามีหรือเปล่า
เอ้ยเฮียกูขึ้นก่อนสัตว์
กูกูไปกูไปขอบแมปเลยนะ
เอาเดี๋ยวกูไปฮิว
อ๋อถ้าฆาตกรอยู่ใกล้หลอดมันจะสั้นไอ้เหี้ย
แมนสวิต้า
เฮีย น้องยา
กูเล่น
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยแม่งน้องคำรามกูปีนไม่ได้
น้องไม่อยากน้อง ผมบอกไม่สน แต่เมื่อกี้ที่อะไรนี้
โอ้ย ผมปีนไม่ได้ฮะน้องคำรามฮะ ขอบคุณครับ
เฮ้ยเครื่องมันไปไหนหมดวะไอ้เหี้ย
ใช่ไหมยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
แมนปั่นกลางถนนอยู่ปะ
ปั่นชั้นสองอยู่
โอเค ได้อยู่
ทำไมหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆวะ
เปไม้เลยเพื่อน ไม่เป็ดเลยเนี่ย
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่เอออีกคือเออคิมูจินะ อย่ามาเตะมาเตะมา
แมนวิ่ง
เฮียล้มสองเลย
เอาให้เสร็จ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 
ชั้นสองวางระเบิดไว้อะถ้าน้องขึ้นไปก็ตู้มอ่ะ
กูกูเพิ่งเฟสแรกไม่เป็นไร เครื่องกลางถนนปั่นเลย
อ่าน้องเอาสองแล้วว่ะเพื่อน
มันจะกลับนะ
ผม
แมนฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
ครับ ครับ โหฮิวโคตรเร็ว ใครเอา perk อะไรมาวะ นี่ไงนี่เครื่องนี้เครื่องนี้ใกล้ยังเครื่องนี้
ไปปั่นเครื่องเครื่องนู้นไปเออมันวิ่งไปหาพวกมึง
เฟสสอง
อ้าวเฮีย
แม่งรอกูวิ่งกลับไปช่วย เดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยมันช็อตไม่พักเลยวะ
เฮ้ยน้องรู้ได้ไงกูอยู่นี่เออ
ไอ้แม็กเครื่องไหนวะเครื่องถนนมึง
ชั้นสองเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้กูโดนไล่อยู่ <laughs> กูตายแล้วเนี่ย
มึงเฟสไหนเนี่ย
เฟสสอง
เฟสสองเอง
สองที่แขวนแล้วตายเลยอ่ะ
ล้มเหรอแมนล้มเหรอ
วันนี้
แม่โดนไหนวะ
นี่ไงโดนที่เดิมเลยเพื่อนตายเลยมั้งเนี่ยเออตายเลยว่ะ
นี่ไงหลังเรา ไอ้ครับโป๊ะไว้
ครบอยู่ครบอยู่
เออแปลก
เฮ้ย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 หมดเลยเหรอ เออเดี๋ยวชั้นสองกับแม็กใกล้เสร็จแล้ว
ๆยัดเข้าตู้ก่อน
เข้าตัวช่วยแล้วเพื่อนแอบก่อนเหรอ
กูแตก กูแตก
เวลามันตีมันจะไม่มันจะไม่ร้อง
อ๋อ
ต่อเท่าไหร่ละตัวมึงอ่ะ
ตาย
กูอะไรกูหนีไป
อ่า กูเตะ
โอ้ยตายหมดนี่ว่าเฮีย
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
<laughs> รอหลุมรอหลุม
เครื่องไอ้หลุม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 
เฮ้ยมันไม่อุ้มกูหรือว่าไงวะ
แม่ตีนะ
ไม่ไม่มันไม่อุ้มเว้ยมารอมารอให้แบบว่า ให้ต่อไหลตายเว้ย
กูจะไหลตายสัตว์เลือดกูอย่างเยอะไอ้แม่งไม่รอดแน่
ไอ้แม็กเอ้ยมึงแอบตู้ยาวไม่ได้นะแม็กมึงต้องแบบจิ้มจิ้มไว้ด้วยเว้ย
ทำไมวะ อีกาขึ้นใช่ไหม อุ๊ย
เออไอ้แม็กมันเทศมึงเลย
แล้ว
บันเทิงแล้วเพื่อนกู
ไอ้ต่อคานหาหลุมไอ้ต่อคานหาหลุม คานหาหลุมได้เพื่อน
โอ้เฮียกูจะคันทันไหมเนี่ย
หุย
เหี้ยเดินเลย
ตัวมันเป็นอย่างนี้ได้แล้วเหรอ
ระวังน้องจะแล้วก็โดดโดดไม่ได้แล้วก็พัว
ไอ้ต่อไอ้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
กูโดดไปแล้ว
หนีอยู่
ตอนนี้
เฮ้ย
เอาเอาใครเอามึงเลือกเอาเอ้ยเอากูไว้ต่อหลุมมันจะเกิดกลางถนน
ต่ออยู่ไหนในป่า
ร้อง
หลังพุ่มไม้
กูเลยเฮีย
น้องน้องเดินไปไหนวะเนี่ย
อยู่ในบ้านไม่อยู่ในบ้าน เออ
กูทหารพรางนะเว้ย
ทหารราบ
ทหารพรางรู้จักอ่ะ
เหี้ยเจอ
ฮะ
เอ
วะ
เฮ้ย
อ
เหี้ย เฮ้ยปล่อยเว้ย แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีไอ้เหี้ย
ก็ปล่อยเท่านั้นละ
ไม่ตายไปเลยวะเฮีย
อ้าวรอดเหรอต่อ
ไปดิไปดิ มึงเสกกูพอ
เหี้ยเอาสุดเลยเหี้ยต่อต่อสุดด้วย
<laughs>
โดนเปิดจุดแล้วต่อมึงโดนเปิดจุดแล้วเว้ย มาแล้ว I am the Flash เอ้ย
เฮ้ย เอาสุดว่ะคนนี้
เหี้ยพี่ต่อกูไม่ยอม
เฮ้ยเด็กเปรต
<laughs>
ว้า เอาพูดเลยวะไหน
ว่าระวังคำรามด้วยระวังดีดนิ้วข้ามไม่ได้นะ
เออต่อไม่เห็นต่อต่อไม่เห็น
เนาะ
เหี้ยอะไรมันหมดเวลาเนี่ย
มันมาชาร์จมันชาร์จมันชาร์จ โอ้โหเวลาแม่งไหลโคตรไว
เออ
เออ
<laughs> อุ้ยมาฟาดด้วย
ถือถือถือว่าไม่ตายมั้ยถือว่าไม่แพ้
<laughs> เออ เรียบร้อย
จุดฆาตกรจะหมดเวลาถือว่าไม่แพ้
<laughs>